สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มารีวิวบ้านฝรั่ง ทาสีใหม่ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูค่ะ รีวิวให้ดู ไหนยายเดือน ไหนอะคนไปไหนแล้วอะ อ๋อมันอันนี้เหรอ ไหน ไหน อ้าวยายเดือนไปไหน ยายเดือนไปไหนอะเนี่ย อยู่ไหนอะเดินอ้อมบ้านแล้วไม่เห็นคนเลยยายเดือน ทอง ทำไมทำไมทำไม เป็นอะไรกัน ฮะ เดินตามกันมาแล้วไปไหนแล้วอ่ะ รีวิวให้ดูเขาทาสีใหม่ค่ะ เอ้า
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคมาบ่ายๆเดี๋ยวให้แกมานี่ฮะ
เอ้า
เดี๋ยวแกมาทำให้จัดการฮะได้เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกแล้วทำ
โอ้ยังทาตัวนะ
นี่ไอ้ตบนู่
ดอตามโมทาสงัดจรีบ
ไอ้ตบมือมือเธอโอ้ย
มือชื่อสเดตรา
ทเวียร์โอ้ทเวียร์
ก็จะได้
นู่มันนี่ระเบิดมาโจรมืออาตึงมาอาตึงนี่โอ้ยกระทานเธอมัน ได้กระทานเธอบาน
นะเอามัน
นี่ระเบิดใจเคย
มันกระนงเวียเนาะ
เออหน่อย เนี่ย
อ๋อทำไมก็ต้องช่าง
เออ
ช่างที่เขาทำเป็น
นั่นมือแต่เคยจะจะปรงทมแต่ว่า
ต้องเอากินช่างทมดิจ้ะเธอ
นู่แต่อ่อนไปต้มเธอโอ้ย
เออเขาเป็นช่าง
อืม
เออยังกันสลายอยู่สลายตุตุตราอ่ะจ้ะ
เราก็ได้กล้าตกมัดก็ใช่
โอ้ โอ้
เลยกราว
พอเออพอแต่สลาเลยยังกับบริเวณทม
จะมือเราเต้าปุ้ยที่นุติดแนนเปียติด
เออ อ่ะก็น้องกี้ก็น้องกี้ก็ละอ้อลังเสน่ห์
อืม
โอรีวิวห้องนอนคนรวยเขา สวยไหมทุกคน รีวิวของน้องสาวหลานสาวจ้าเพิ่งจะมาจากออสเตรเลียค่ะ มาอยู่ได้ห้าวันไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ น้องมาเมืองไทยเดือนหนึ่งปีนี้เอ้ยเดือนนี้ แล้วน้องก็จะไปเที่ยว น้องไปเที่ยวห้าวันเดี๋ยวน้องก็กลับมาค่ะ เจ้าของไปให้เขาทาสีให้เละเทะหมดเลย โอ้
ช่างนะช่างระดับ
ดูดอกไม้น้องสิคะ
เอาทุกมัด กับมือดอกไม้
ดูดอกไม้น้องเป็นสีขาวเลยค่ะ
ทาแบบสวยมากเลย
โอ้ ช่าง ช่างนี้ต้องติดต่อไว้นะคะ จากสีเขียวเป็นสีขาวได้นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ
เอาได้เลย
ช่างไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ ช่างมีหลายคนด้วยไม่รู้พอพอพองานเสียมาจะโทษใครวะ
โทษทั้งหมดเลย
เออ ใครจะโทษใครใครบอกใครทาตรงไหน
เออเนาะโทษไอ้คนจ้างเลยจ้างมาดูอ่ะ บอกว่าพวกมันทำไม่เป็น
โอ้ต้องจ้างหน่อยนะเว้ยเตี้ย มีไหมเนี่ย เป็นสีขาวติดต่อไหมอ่ะ แต่ดอกไม้สีขาวนะ
แน่นอนช่างพวกนี้
ต้องติดต่อช่างแบบนี้นะจากสีเขียวเป็นดอกไม้สีขาว
แล้วให้ชมติดต่อไว้
เดี๋ยวเจ้าของมาก็โอ้ โอ้ นึกว่าจะทำเป็น ก่ออิฐ โอ้ โอ้
ถอยถอยถอยเขา
ถอยถอยถอยสำลีถอยถอย
ถอยเขาเลย
จอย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  ตัดกระเบื้องเหรอ
ไปนู่นไปแล้วไปเล่นที่นู่นไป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 ไม่ต้องมาเข้าไปเอาเข้าไปออกไป ไปบอกที่นู่น
หน้าคนงาน
อยู่กับอาร์ม อาร์มมันดูแลวันเนี้ย
เอาเหรอ
อาร์มมีคนดูแลวันนี้ให้อาร์มเลี้ยง
เออห้องเขาเวลาเขาเอาอะไรออกมามันก็กว้างอยู่นะ
อืมโล่งเลย
ตอนที่มาดูตอนยายก็นอนรกจน
อืมมีแต่ของเต็ม
เออ เอา อันนี้ไม่ไม่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ฉาบปูนก่อนนะเพราะฉาบเดี๋ยวจะได้ดอกไม้สีขาวอีกนะ
อืมเขามีวิธีของเขา
ถ้าฉาบปูนทีหลังได้ผ้าปู
อืม ข้าปู
ผ้าปูเสร็จฉาบขึ้นเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวได้ดอกไม้เดี๋ยวได้ดอกไม้สีขาวนะ
นี่ปูน ปูนมันมีปัญหาหรอกปูนมันง่ายกว่าเออสีน่ะปัญหา
ไม่มีปัญหา กระเบื้องอ่ะสีหย่นใส่เนี่ยก็ไม่ยากกระเบื้องแบบเนี้ย
อืมอืม
ยังโป๊แซะ
เออ
ง่าย
ขูดออกหมดลื่น
อืม
แต่ถ้า
ยื่น
ง่าย
กระเบื้องยางแบบนั้นอ่ะ
อืม
แก้ยากถ้าเบื้องสีนะแก้ยากนะกระเบื้องยางยากบอกเลยยากมาก
แก้ยากอยู่ ยากสิเดี๋ยวเผื่อเราไปทำเอาน้ำมันใส่ไปลอกอีกเนาะ
ใช่
อันนี้มันไม่มีการลอกยิ่งจะใส
ต่อไปมันทีนี้ ถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ทำไม่เป็น อะไรเธอจะมายุ่งอะไรกับฉัน
ไม่แบบนี้ถ้าเราใส่น้ำมันยิ่งยิ่งใส
อันเนี้ยพื้นเนี้ยถ้าเราอยากให้มันใสเนี่ยให้มันมากรอกถู
เออ ยิ่งทายิ่งใสอันเนี้ย
อืม
เริ่มแรกก็บอกเขาจะเอาห้องน้ำไปไว้ข้างนอกทำไมได้มาอยู่ข้างในอย่างงงอยู่
ห้องนั้นมันไม่ได้ใช้อะไรแล้วไง
ดี
ฮะ
ก็เลยบอกไม่ต้องไว้ข้างนอกหรอกเดินเข้าเดินออกลำบากเอาไว้ข้างในเลย
อีกรุ่นบ้านเรากินทำไมเลยอย่าพูดเลย
เรียกครบ
เพราะว่า ก็แค่สองคนเนาะ
อืม
แต่ก่อนแต่ก่อนจะเอาไว้ใส่ห้องใส่อะไรเปล่า
อืม
ทีแรกอะ สั่งพี่ฮูนแล้วว่าจะไปนอนห้องนั้น
อืม
ทีนี้ว่าก็เลยไม่เอาไว้ทำของเก็บของไป
เออ
ก็เลยว่าน้าต้อมหนูทำห้องน้ำบอกได้นะจัดให้ไม่ยาก
อืม
นี่แหละทำปูกระเบื้องห้องน้ำอ่ะตั้งสุขภัณฑ์เดินน้ำให้เอาสองพัน
เออ
บอกแล้วคนอื่นก็ไม่ได้แค่หรอกอันนี้ว่าของลูกหลาน
อันนี้ก็อันนี้ก็ช่างไม่รอให้เขาทาให้เนาะไปเอาช่างมาจากเมืองนอกอีกูเวรกรรม เอา แล้วกี่คนนี่ก็ปูคนเดียวไง
ปูคนเดียว
ต้องทำ
ผัวไปเก็บขี้ยาง
ฮะ
ผัวเก็บขี้ยางยังไม่มาปูคนเดียวทำคนเดียว
อ๋อ ต้องต้องรอบาย
เพราะว่าถ้าผัวหนูอ่ะคือจะช้า ไม่ทันใจหนูหรอกเขาช้าแล้วหนูเป็นคนที่ว่าทำอะไรไม่ทันใจชักช้าลีลาหนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบไม่ทันใจหนู
เดี๋ยวพอ พอทำทางนู้นเสร็จเดี๋ยวก็มาบายๆแล้ว
มามาแต่ว่าให้มาหลานไม่ได้ให้มาทำหรอกเพราะว่า แกไม่ค่อยดีแกอดนอน
ไปยนออกไปอย่าไป ไป ออกเลย
เอาอันนี้อันนี้ต้องเทเทแล้วก็ใส่เหรอ
อืม
เทตามใส่ตามเหรอ
เออ
ใช่เทปูนก่อนแล้วก็เอาอันนี้
อ๋อ
ไป
ทีหลัง
เทปูนเป็นทีละแผ่นก่อนใช่ไหม
ไปโน่นเลยไป
ใช่
อ๋อ
เทปูนเสร็จแล้วถึงจะมาอันนี้
เออแม่แต่ยายก็บอกว่าทำไมมันทำช้าแท้ปกติมันทำเร็วก็อะไรมันช้าแท้
มันต้องเทปูนก่อนเทปูนเสร็จแล้วเรามาปาดปูนกาวแล้วมาทำทีหลังไม่ใช่ว่าทำเลย
เองจะที่พูดนี่มันเสมอนะ
เออ
นั่นแหละไอ้
มันเสมอ
มันเสมอ
มันต้องจับปูนตุบยุบ
ไม่จะ
อืม
มันก็เทินบาน
จะไว้เฉยๆเออ
อืม
เดี๋ยวมันปาดเดี๋ยวมันหาระดับ
อืมบ้านระดับกีนะ
อังก็ ก็ยายก็โคยโคยแตร
นู่นยายตรงนู่นทะเบียนนู่น
หนึ่งทวียเนาะ อ๋อถ้าตะหมดทวียแตร
นู้ตรงนู่น
โอ้ทวียเกิดอีเนาะ
อืม
เออแสดงถ้าทางแจ้งពីទ្វារហើយเนาะ
อืม
แสดงถ้าทางแจ้งពីទ្វារคุณเองโมก็ดูลมุนนะ
อืมดู
ดูช่วงยังลือบ่เนาะ
ลูกให้
ที่ใหญ่ลือจระแตรเนี่ยเนี่ยเดือนนี้ยังลือจระแตรให้
เออ
ลือแตรให้มันแม่นลือเนี่ยแต่ลือนะให้ แต่ก็ยังกระสะไดกระเตียดไว้แน่ให้
อืม
เนี่ยพอตัดเนี่ยเอิดเอิดถ้าเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนกระเตียดมวยตะบงนี่แน่ให้
อันนี้ก็เธอครูนี่ก็ตาจะตีดมันเรื่องเธอครู
อืม นาครู
นี่แตรนะ
ครูหน่อยกราว
เออไอ้ที่ครูเถอะเนาะ
ครูหน่อยกรอย
เออนี่ไง ไอ้ก็บังเธอครูนี่ก็โกรย
ครูเวียนหน่อยกรอยไปเดิมกินโยห้องน้ำตุเบ็ดครูเนาะเอง
อืม
อัตราเวมเตือนเธอรูดไปดอลิเธอครูตัวก็รูด
อืม
กบด คือตะตู้เอ้ยคือตะเกะกะเอ้ยสิเนี่ย
ตู้ลง
เมียนโกนก็แกกันเนาะบ้านนะ
อืม